The fucking house down.
เอาแล้วนะครับผมก็ของกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาสอน trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับผมเชื่อว่าคอม อันนี้บางเครื่องก็น่าจะไม่เป็นหรอกนะครับแต่เครื่องผมมันมีปัญหาบางอย่างนะผมก็คือเราไม่สามารถดู Bit และดูแรมของเครื่องตัวเองได้นะครับผมอ่า แบบ อ่าที่เขาสอนกันอ่ะให้คลิกขวาคลิกขวาแล้วกดคำสั่งสุดท้ายนะครับผม โอเคมาของผมมันเป็นแบบนี้นะผมอ่ะสำหรับใครที่เป็นแบบนี้นะครับและอยากดู Bit ตัวเองนะผมก็ให้ท่านผู้ชมกดมาที่ตรงนี้ครับนี่ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับผมโอเคกดเข้าไป แล้วกดอ่า Control Panel นะครับผม โอเคหลังจากใครที่มันเป็นอย่างนี้นะครับอ่าให้มาเป็นอ่ายังไงวะอ่ะอันแรกนะครับผมโอเคแล้วก็เข้ามาที่คำสั่งแรกนะครับผมอ่าตรงเมาส์ผมชี้อยู่นี่นะครับผมโอเคกดเข้าไป แล้วก็กดนี่คำสั่งที่สามนะครับ System อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วกดเข้าไป โอเคนะผมนี่นะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็สามารถดู Bit ตัวเองได้แล้วนะดูกิกตัวเองได้แล้วนะผม อ่าเนี่ยผมของผมก็เป็นโน้ตบุ๊ก หกสิบสี่กิกเนี่ยเอ้ยหกสิบสี่ Bit เนี่ยผมไม่ใช่หกสิบสี่กิกเนี่ยผมสี่กิกเนี่ยผม อ่าผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะฮะผม Pen and Touch อะไรวะ อืม เนี่ยผมก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้เนี่ยผมอ่าครับผมเอาอะไรนะถ้ายังไงใครชอบก็รบกวนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมกดตรงรูปกระดิ่งเลยนะครับผมอ่าแล้วผมก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ผมเป็นหวัดนะครับไม่ค่อยสบายนะผมก็ต้องขออภัยทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็เพิ่งหายแล้วนะครับก็ยังตัวร้อนอยู่เวียนหัวอยู่นะครับผมอ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็รบกวนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปของผมนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกดตรงรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ